สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยกับ koi2u นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟน้ำตกหินเทียมสไตล์ธรรมชาตินะพร้อมกับตกแต่งจัดสวนโดยรอบพื้นที่บ่อปลานะครับที่บ้านลูกค้าโซนแปดริ้วนะครับผม บ่อปลาจะอยู่ในพื้นที่ในส่วนของหน้าตัวบ้านนะครับ ในส่วนของพื้นทางเดินตรงนี้นะครับก็จะมีระบบบ่อกรองอยู่ด้านล่างใต้ทางเดินพื้นไม้นี้นะครับส่วนพื้นไม้นี้ก็จะทำจากไม้เทียม WPC พร้อมโครงสแตนเลสนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกติดผนังบ่อนะครับที่เราติดตั้งไว้เพื่อให้ใครเดินผ่านมาก็จะได้มองเห็นปลาในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับผม เห็นได้ว่าทางเดินยกระดับตรงนี้ก็เป็นหินเทียมเหมือนกันนะครับเราตกแต่งให้ดูกลมกลืนกับบ่อปลานะครับโดยรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหินเทียมตรงส่วนของด้านน้ำตกนะครับผมเห็นได้ว่าน้ำไหลนี่ดูเป็นธรรมชาติสวยงามเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของเดินออกมาจากหน้าตัวบ้านนะครับเราก็จะมองเห็นบ่อปลาอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างชัดเจนนะครับมุมนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ตกแต่งไปด้วยหินเทียมอีกเช่นกันนะครับพร้อมจัดตกแต่งสวนโดยรอบด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับที่จะเห็นทั้งตัวปลาอย่างชัดเจนแล้วก็เห็นม่านน้ำตกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ่อปลาคาร์ฟสไตล์นี้นะครับก็สามารถติดต่อเราที่หน้าเพจ koi2u ได้เลยนะครับ